เริ่มต้นด้วยข่าวแห่งความหวังกันหน่อย
อืม
นั่นก็คือเรื่องของหวยหรือว่าวันหวยออกนั่นเองใครอยากจะถูกหวยใครอยากจะเป็นเศรษฐีต้องไปจับไปจองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะเพราะว่าวันที่
ค่ะ
16 พฤษภาคมนี้จะเป็นวันออกรางวัลแล้วข้อหวยบางท่านบอกว่าตอนนี้กระดาษในมือสั่นหมดแล้วอะเพราะว่าเลขเต็มไปหมดอั้นมาแล้วหลายงวดรวมถึงผู้ค้าสลากด้วยนะคะเริ่มกลับมามีรอยยิ้มแล้วเพราะว่าก็เริ่มมีลูกค้าเนี่ยมาทยอยซื้อกันตลาดนี่ต้องบอกว่าคึกคักเลยละค่ะจะพาไปดูบรรยากาศที่เมืองโคราชกันนะคะเป็นตลาดการซื้อขายลอตเตอรี่อยู่ที่หลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีใจกลางเมืองนครราชสีมาค่ะต้องบอกว่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เงียบเหงาไปนานกว่า1เดือนนะคะแม่ค้าก็นำลอตเตอรี่มาตั้งแผงขายกันหลายร้านเลยค่ะแล้วก็มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อเลขเด็ดที่ตรงใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะงวดนี้คืองวดที่เลื่อนมาจากวันที่1เมษายนเดี๋ยวจะไปออกวันที่16พฤษภาคมเพราะฉะนั้นสลากกินที่เราซื้อคุณผู้ชมสังเกตด้วยต้องเป็นวันที่1เมษายน
ค่ะ
2563 นะคะส่วนแม่ค้าขายลอตเตอรี่อย่างนางสุเพียบบอกว่าโอ้โหลงทุนซื้อไปเนี่ย 2,000 ใบตอนนี้เนี่ยเหลือตกค้างกว่า 1,800 ใบขายไม่ออกเลยเงียบเหงามานานวันนี้เริ่มกลับมามีรอยยิ้มเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้มากขึ้นก็เลยมาตั้งแผงขายนะคะลูกค้าก็ทยอยมาซื้อด้วยส่วนราคาขายเหมือนเดิมค่ะ80 บาทไม่ได้มีขึ้นราคานะคะลูกค้าก็กลับมาอุดหนุนเพิ่มเติมด้วยแถมยังกระซิบเลขเด็ดของงวดนี้ด้วยจะมีเลขอะไรกันบ้างเดี๋ยวฟังกันหน่อยค่ะ
ที่ผ่านมาหวยไม่ออกเลยเนี่ย
เหงาเลยค่ะ
เหงาเลยเนาะ
เหงาไม่พอ
เออ
เหงาไม่พอบอกไม่ถูกเลยบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริง
เออได้รับผลกระทบไหมครับ
ๆได้รับผลกระทบมากเลยค่ะ
อืม
เพราะมันไม่มีรายได้
อ๋อครับ
มีแต่รายจ่ายดีใจมากเลยค่ะ
อืม
<laughs>
ตอนนี้ มีลูกค้าเริ่มเข้ามาซื้อ
เรื่อยๆเลยค่ะ
เริ่มมาซื้อแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
เลขอะไรฮะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดครับ
อ๋อตอนนี้เหรอคะ
ครับ
19แล้วก็87กับ78ค่ะ
19นี่เลขอะไรครับ
เลขโควิด-19นะคะ
อ๋อโควิด-19
เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะได้กลับมาเฮกันอีกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ